คนนี้ฮอตไม่แพ้กันนะครับ คุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยโอ้โหน่ารักจริงๆ เพราะว่าเขาตัดผมสั้นนะพี่ตุ๊กกี้นะ
แล้วสำคัญกว่านั้นคือการตัดผมสั้นครั้งนี้ ไม่ได้เคยตัดนะแต่ตัดเพราะอะไรก็ไม่รู้แล้วบอกเลยว่าคนคนนี้คนหน้าแบบนี้ทรงไหนก็เอาอยู่ไปเจอใบเฟิร์นเล่าเรื่องราวผมสั้นนะทำไมถึงตัดผมสั้นเชิญค่ะ
ใช่ เชิญครับ
ก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่สำหรับโปรเจกต์ต่อไปค่ะ
ตัดแรกๆแบบผมสั้นยังส่องกระจกแล้วแบบเอ๊ะ
เอ๊ะอยู่ส่องกระจกแล้วเราผมเปียกตกใจนิดนึงแบบว่าอ้าวอ๋อเป็นอย่างนี้ตัดแล้วอะไรอย่างนี้มีบ้าง ใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรกสุดเลยค่ะ เคยเหมือนกันค่ะ เคยคิดว่าตอนถ้าอกหักต้องตัดผม แล้วทำงานก็ต้องตัดผมเช่นกันค่ะ เพื่อ character ค่ะ ชอบนะ happy ไปแบบ ไม่มีใครคุยเลยแต่เราชอบผมตัวเองก็พอแล้วเราชอบตรงนี้ค่ะ ปีนี้ถ่ายแน่นมากๆค่ะ
อ๋อมีคนเขาไม่เก็ตก็บอกว่าอกหักหรือเปล่าตัดผมสั้นสมัยพี่ก็เป็นอย่างนั้นจริงพี่บุญ
มันเป็นความแบบความเชื่ออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
แต่ทั้งนี้นะทุกวันนี้นะคะคนตัดผมสั้นคนมีร่างทองคนไปเสริมจมูกคนไปทำหน้าคนอะไรผลงานทั้งนั้นเพื่องานล้วน
ใช่นี่คุณใบเฟิร์นเขาอาจจะถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรพวกนี้นะ
ๆใช่น่ารักค่ะ
ครับมีโปรเจกต์จะตัดผมไหมพี่ตุ๊กกี้
<laughs> หน้าอย่างพี่ยาวอย่างเดียวค่ะไม่ได้ทำได้หลายทรง
เป็นครูเป็นสีก็ได้
สั้นไม่ได้
โอเค